พี่ป๊อปฟังข่าวภรรยาหลวงเนาะไปร้องว่าสามีของตนเองเนี่ยไปมีเมียน้อย แต่ว่าเมียน้อยคนนี้เนี่ยก็ไปมีสามีอีกสามคน ไปนับรวมทหารคนนี้รวมแล้วก็เลยกลายเป็นทั้งหมดสี่คนคำถามนะสมมุติเฉยๆนะครับว่าถ้าผู้หญิงคนที่เป็นภรรยาน้อยเนี่ย เขาเกิดรักผู้ชายทั้งสี่คนแล้วอยากจะซื้อประกันชีวิตให้กับตัวเอง โดยให้สามีทั้งสี่คนเนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์อะสามารถทำได้หรือไม่ได้คำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับ สามีทั้งสี่คนเนี่ยแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันเลย แต่ก็สามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้ทำในกรมธรรม์เดียว แล้วลงชื่อผู้รับผลประโยชน์ เป็นสามีทั้งสี่คนนี้ก็สามารถทำได้ หรือจะทำแยกกันคนละกรมธรรม์ทั้งหมดสี่กรมธรรม์เพื่อให้สามีทั้งสี่คนน่ะเป็นผู้รับผลประโยชน์ แบบนี้ก็สามารถทำได้นะ สมมุติว่าทำประกันชีวิตให้กับตัวเองนะฮะที่ทุนประกันหนึ่งล้าน แล้วก็ให้สามีเนี่ยรับผลประโยชน์เลย คนละหนึ่งล้าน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 สี่เล่มกรมธรรม์คำตอบถ้ามีสามีสี่คนแบบนี้ แล้วลงชื่อเป็นผู้รับผลประโยชน์ แม้ไม่ต้องมีทะเบียนสมรส ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ กดติดตามช่องให้พี่ป๊อปด้วยนะครับ ขอบคุณนะฮะ บ๊ายบาย